สนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆ
เสด็จพี่ หม่อมฉันละกุ้มใจจริงๆเลย เสด็จพี่เนี่ยเป็นถึงพระราชาบะหมี่เกี๊ยวปูหมูแดงเนี่ยไม่มีวิธีไหนเลยหรือ
เออ เออพระราชาธรรมดาก็ได้แหมมีพระราชาหมี่เกี๊ยวปูแดงอะไรเนี่ย
พูดซะหิวเลย
ก็เรื่องลูกอะสิเออนี่ว่าแต่เรื่องลูกของเรานี่นะที่เราอยากจะให้ลูกของเราเนี่ยมีคู่ครองนี่หม่อมฉันเนี่ยได้สั่งท่าน อำยังไม่แห้งไปแล้ว
อำยังอะไรพี่ยะคะอำยังไม่แห้ง
อำมา <laughs> เสด็จพี่ไม่ต้องห่วงนะเพคะเพราะว่าหม่อมฉันเนี่ยได้สั่งให้อำมาตย์เนี่ยได้ไปปิดตะกร้ายหมายประกาศไว้
ติดประกายหมายประก้าง
เฮ้ยประกาศหมายประกาศ
ใช่
ปิดป้ายหมายประกาศ
เออเออนั่นแหละ
ไปทำแล้วใช่ไหม
ไปทำหรือยัง
หม่อมฉันได้ไปติดป้ายหมายประกาศไว้เรียบร้อยแล้ว
ไปติดป้ายแล้วใช่ไหม
ติดป้ายไว้เรียบร้อย
เป็นป้ายไฟไหมต้องเป็นป้ายไฟนะถ้าไม่เป็นป้ายไฟเชย
เป็น ป้ายไฟแฟนคลับของจะบ้าแล้วก็ เป็นป้ายหมายประกาศว่ามีการเลือกคู่ที่เมืองนี้
ลูกสาวเรา
และตอนนี้ก็ได้มีองค์ชาย
แต่ละเมือง
แต่ละเมืองแต่ละเมืองมารอคิวเข้าเลือกคู่แล้วพะยะค่ะพบกับองค์ชายคนแรกเลยดีกว่า
มารวมกันแล้วใช่ไหม มาแล้วใช่ไหม
มาแล้วอย่าเอี้ยก้วย ขอเชิญองค์ชายเอี้ยก้วย
คารวะห้วนเตี้ย คารวะสู่เสียไทยเฮา อาเตีย
เฮ้ย
โอ้ย
ไอ้สร้อยตี นี่จริงๆด้วย
คิดถึงมากๆเลย
โอ้ก็คิดถึงเรื่องเหมือนกัน อามาลือสบายดีไหมอ่ะ
สบายเลย
โอ้คิดถึงอามาลือใจจะขาดอยากจะไปหาหน้ารูเลยอ่ะ
แล้วทำไมไม่มา
ไม่มีข้าวหลวง
เร็ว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 นี่วันเลือกคู่ไม่ใช่วันพบญาติเฮ้ย เจ้าเป็นใคร
อ๋อ ตัวข้างหนังชื่อว่าเอี้ยกล้วยเดินทางมาด้วยรถไฟฟ้าก็อยากจะบอกว่าข้าอยากเจอองค์หญิงองค์หนึ่งข้าอยากมาหาองค์หญิงแต่ไม่รู้ว่าองค์หญิงคนนั้นจะมาหาผมได้ตอนนี้ อยากจะรู้ว่าเขาเหมาะสมกับเอี้ยกล้วยคนนี้หรือเปล่าโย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 
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งลูกสาวเราก็มาลูกสาวเรามาเพื่อทำเลือกคู่เมื่อเลือกคู่แล้วแล้วเฮ้ย อะไรกันเนี่ยเฮ้ย
เออ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้โหนี่อะไรมาแรปโยแรปโยอะไรเนี่ย
โอ้ เสด็จพี่นี่เจ้าชายเอี้ยกล้วยใช่ไหมโอ้โหมีความสามารถพิเศษสุดยอดมากตกลงข้ายอมเป็นเมียท่าน
ใช่ เฮ้ย ใจเย็น
ล่านนักล่านนักบัดซบ
อ้าวไปตบเขาทำไมนี่เมีย
แขน
ออกตัวตลอด
ช่วยเหลือพระองค์ไปอะค่ะ
ตกลงว่ายังไงเสด็จพี่
ยังไงนะเธอก็บอกเข้าไปสิยังไง
เขาเป็นคนที่มีความสามารถหม่อมฉันประทับใจหม่อมฉันจะยกลูกสาวของหม่อมฉันให้กับเจ้าชายเอี้ยกล้วย
เดี๋ยวก่อน จะยกลูกสาวให้ใครไม่ได้ ต้องยกให้เราคนเดียวเท่านั้น
เดี๋ยวไอ้พยาธิใบไม้นี่เขาเป็นใครเนี่ย
นะ
แกเป็นใคร
โอ้โหแต่งตัวขนาดนี้สายันสัญญามั้ง
ยังจะมาต่อปากต่อคำ
โอ้หม่อมฉันเห็นไกลๆคิดว่าแดงสารพระภูมิ
เขายังมีชีวิตอยู่อีกเหรอ
หวีใหญ่ๆแล้วปั๊บปั๊บแรบ
เดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าแดงสารพระภูมินี่ก็คือตลกสมัยก่อนที่เขาแต่งตัวแบบนี้แล้วมีผ้าสีผูกโอ้เล่นตลกแล้วต้องมาอธิบายเขาฟัง แกเป็นใคร
เราเป็นเจ้าชายเอ็นวิทเรามาวันนี้ต้องการลูกสาวท่านไปเป็นเมียของเรา
ไม่ได้
เฮ้ย
โอ้โห ฉัน
ขอโทษ
ลูกเจ๋นี่มันสดยอดจังเลย
ว่าอยากจะบอกว่าอ้วนมาหาองค์หญิงก่อนต้องเป็นเมียอ้วนเซ่
เฮ้ยไม่ได้ องค์หญิงต้องเป็นเมียฉันคนเดียว
ไม่ไล่
ไม่ได้
เฮ้ย
ต้องเป็นเมียฉัน
บอกว่าไม่ไล่ไง
หยุดทะเลาะกันได้แล้ว องค์หญิงเป็นเมียใครไม่ได้ทั้งนั้น องค์หญิงต้องเป็นเมียเรา
เดี๋ยวไอ้อ้วนนี่เป็นใคร
เฮ้ย
เฮ้ยเอวิสไอ้นี่ใคร
เฮ้ย
เจ้าเมืองเฮ้ยเจ้าเมืองเฮ้ยเดี๋ยวแกเป็นใคร
ข้ามีนามว่าองค์ชาย หอยโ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 ย
โอ้โห
เฮ้ยสรุปแล้วท่านเป็นใคร
องค์ชายโหน
โหนไม่เมื่อยเหรอ
แม่ไม่โหนรถเมย์
ข้าไม่ได้โหนรถเมล์ข้าชื่อโหน
พระองค์โง่ขนาดนี้ไม่น่าเป็นเจ้าได้
เอวิสพระองค์
ไอ อะไรอีวิท
เอ็งยึด
อีกสองวันไปกันจรสักนิดหนึ่งนะ
ทำไม
ถ้าไม่กันมันจะเลี้ยวเข้าปากแล้ว
นี่จอนของลือของเดียวแล้วทั้งหมู่บ้านเลยเนี่ย
เอาล่ะเดี๋ยวเราถามก่อนว่านั่นเจ้าชายโหนนี่เจ้าชายเอ็นวิท
ครับผม
และเจ้าก็คือจอมยุทธเอี้ยกล้วย
กล้วย
แสดงว่าท่านทั้งสามเนี่ยต้องการอยากจะได้ลูกสาวเราไปเป็นเมียใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ ใช่
เฮ้ยใครวะ
เอาอีกสักที ทั้งเป็นใครเนี่ยแล้วมาทำไมเนี่ย
ข้ามีนามว่า
เอาแต่หัวเราะ สรุปแล้วเรารู้ชื่ออะไร
ก็ชื่อข้าไงมีนามว่าฮ่าฮ่าฮ่า
ชื่อห้าห้าห้า
อ่าฮะ
ทำไมไม่ชื่อหดเจ็ดเป็ก
เอาละ สรุปแล้วท่านทั้งสี่ ต้องการอยากจะได้ลูกสาวเราไปเป็นเมียใช่ไหม
ถูกต้อง
พะยะค่ะ
ได้ไม่ใช่ปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยเราตัดสินใจด้วยตัวเองไม่ได้ เรื่องของความรักเนี่ยนะมันต้องให้ ลูกสาวเราเป็นคนตัดสินใจ
ถูกต้อง
ถ้าอย่างนั้นเราก็
ดีพี่ยะค่ะ
พวกเจ้า นั่งลงมา
ใช้ได้
แล้วก็ก้มหน้าเอาไว้
ต้องอย่างนั้น
จนกว่าลูกสาวเราจะออกมาถ้าเงยมามีความผิดเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแล้วเราไปเกี่ยวอะไรกับเขา เราไม่ต้องก้มเราอยู่ในวังเราเป็นอมาตย์
อ๋อเพราะหม่อมฉันเกิดมายังไม่เคยเห็นหน้าองค์หญิงเลยพะยะค่ะ
จริงๆแล้วมีสองคนให้ตบนะแต่ตบตัวนั้นกลัวนรกไง
เอ้ยนรกถังเดี๋ยวก็เตียง
มุกเนี่ย
หญิงเล็กเอ้ยออกมาอย่าให้เขาโยนโฉมเลยลูก
มาแล้วเสด็จพี่
อันนี้หญิงเล็กอ่ะ
หญิงเล็ก
เดินเหมือน
เอาล่ะตอนนี้ลูกของเราได้ประทับเรียบร้อยแล้วอ่ะเจ้าชายทั้งสี่ เงยหน้ายนโฉมลูกสาวเราได้ ดูมันอามาดู
ตกใจอะไร นี่ไม่ต้องพูดชี้มาเลยว่าตกใจอะไร
ตกใจอะไร
ตกใจบ้านั่นแหละ
องค์หญิง
องค์หญิงนั่นแหละ
ทำไมรูปร่างหน้าตาเขาวะ
อะไร
ฮะอ่านี่ปลาดูกระจกหรืออะไรเนี่ย
เดี๋ยวหัวหลุดจากบ่า
ไม่ดูเห็นปากเนี่ย
นี่องค์หญิงไงลูกหญิงของเรา
ใครลูกหญิงใครนะ
องค์หญิง
โอ้ยงั้นขอลา
เฮ้ย
นั่งลงไอ้อ้วน
จะกลับไปไหน จะกลับใช่ไหมองค์หญิงมีอะไรพูดลูก
ใครลุกไปนะ
ทำไมปากเป็นอะไรทำไม
เคยเห็นน้องอ้ำพัชราภาไหม
รู้
เขาเรียกว่าปากเซ็กซี่
ปากเล็กปากบาง
เชิดๆอย่างนี้
อ่า
นี่ไง
ไหน
นี่ไงนี่เนี่ย ไหนลองทำลูก
ใครออกไปนะจะจูบให้หมดเลย
กลัวปากลูกสาวเรา
กลัวปากไง
ตามหมดต้องแย่งเราสิ
ต้องแย่งกันด้วย
อืม
นี่องค์หญิงหรือองค์ลงวะเนี่ย
เฮ้ยหญิง
พูดอะไรเอ็ดวิ
พูดอะไร
ป่าป่าพระเจ้าค่ะต้องแย่งเหรอ
ต้องแย่งดิ
เออแย่งแย่งก็แย่ง
ใช่
องค์หญิงจะเป็นเมียใครไม่ได้นอกจากเมียของเรา
เฮ้ย
แล้วแต่
เฮ้ย ไม่อยากได้ลูกสาวแล้วหรือไงฮะมาได้กับลูกสาวเดี๋ยวเราตัดชุดเอ็นวิทใหม่ให้
ผมฉันขอใส่เก่าๆดีกว่า
เอางี้
เอาไง
องค์หญิงเลือกเลยดีกว่าว่าท่านจะเลือกใคร
ไปดูเลยลูก
เดี๋ยวก่อนลูกตัดสินใจให้ดูดีๆนะลูกพินิจพิจารณาให้ดีอย่าดูแบบฉาบฉวยอย่าดูแบบปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บค่อยๆมองให้ลึกซึ้งลึกไปถึงแก่นในของเขา
ค่ะ
ไปลูกไป
ปากบนปากเอาขึ้นได้ไหมปาก
อะไรเนี่ย ปากเซ็กซี่
ปากเซ็กซี่
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินดูดีๆลูก ค่อยๆมองทีละคนพิจารณาให้ดี
ช้าๆลูกช้าๆค่อยๆดู
เฮ้ยเฮ้ย
มันไม่ได้หาอะไร
เออเออองค์หญิง ให้มองไม่ได้ไปจกไส้เขาไม่ใช่
ก็มองลึกซึ้งไงค่อยๆมองนั่นน่ะคนนั้นน่ะรอคนนั้นน่ะรอลูก
เฮ้ยจะตีไก่กันเหรอ
เออนั่นนั่นนั่นไอ้นั่น มานี่นี่มานี่ลูกมาบอกพ่อสิ
ว่ายังไงลูก
กระซิบ
ถูกใจคนไหนลูกถูกใจคนไหน
ชอบคนไหนลูก
ชอบคนไหนลูกบอกแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จะหลบทำไม ถูกใจคนไหนบอกพ่อกับแม่
ชอบคนไหนสี่คน
สี่คนถูกใจคนไหนลูก
ลูกเลือกไม่ได้
ฮะ อะไรนะทำไมอ่ะ
ลูกอยากเก็บเขาไว้ทั้งสี่คน
บัดซบที่สุดเลยอ่ะทำไมเป็นผู้หญิงแบบนี้แม่ไม่สอนหรือไงฮะ
ใช่
สอนลูกมั้งเปล่า
เร็วมาก
เป็นผู้หญิงหลายใจ
ลั่นเหมือนแม่
เอาอีนี่เลยเนี่ย
อะไร
เอาตายเลย
แม่เสด็จพี่หม่อมฉันจะไปทรงสอนลูกอะไรได้ยังไงอ่ะหม่อมฉันยังมีผัวตั้งแปดคนเลยอ่ะ
เอาละในเมื่อลูกสาวเราตัดสินใจไม่ได้เพราะพวกเจ้าเนี่ย หล่อๆกันทุกคน ทุกคนล้วนแล้วแต่มีเสน่ห์ทั้งนั้นโดยจะไอ้ไอ้
อะไรโทษไปเลย
นี่จะพกมีดโกนมาด้วยเหรอเนี่ย
ไอ้โอ้ไม่ใช่มีดฟันมันเหยิน
พวกเจ้าหน้าตาดีๆกันทั้งหมดเลย เราเองก็ตัดสินใจลำบากลูกสาวเราก็ตัดสินใจลำบากเอาละมีอยู่ทางเดียวเท่านั้น พวกเจ้าทั้งสี่คน ต้องโชว์การประลองฝีมือกัน คนไหนมีฝีไม้ลายมือ และมีวิชาที่จะต่อสู้และเอาชนะกันได้ พร้อมที่จะปกครองลูกสาวเราได้เราจะยกลูกสาวเราให้ ใครใครจะโชว์ฝีมือก่อน
ข้าเอง
เฮ้ยเอี้ยกล้วย
ใครอยากมาลองกับข้า ก็เข้ามากันเลยฟันให้หัวขาดเลย
ชักกระบี่สู้กับมัน
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมกระบี่วักสั้นกันแค่นี้เองวะ
อาร์ต อาร์ต
สีดาบของเจ้าสั้นขนาดนี้เนี่ยนะ ก็เพราะดัชนีนิ้วชี้ของข้า
เฮ้ย
โอ้
ไม่ว่าข้าจะชี้อะไร มันสั้นลงหมดทันที
เฮ้ย
เฮ้ย ปิดทำไม
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้อมาตย์
เฮ้ยยังไง
ปิดตาทำไมอ่ะ
เรากลัวสายตาสั้น
แล้วอย่างอื่นล่ะ
ไม่เหลือแล้ว
เฮ้ยกลัวอะไรกันนักกันหนา
โอ้โหเอ็นวิทโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ชี้ให้สั้นเหรอ ชี้มาที่ข้าเลย ให้มันสั้นซะบ้างก็ดี
เดี๋ยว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  อย่ามาทะลึ่งในเมืองของข้านะอะไรสั้น
รองเท้า ระหว่างเดินมาประทุษร้ายตลอดทาง จะล้มมึงจะอะไรมึง
ไอเอ็นวิทอย่าถอดรองเท้านะถ้าเองลงจากรองเท้าเมื่อไหร่หมาเลียหูถึงแน่
มันไม่ได้เตี้ยอะไรขนาดนั้น
จัดการประลองกัน
ท้าทายข้าใช่ไหม
ข้าไม่กลัวเจ้าหรอกถ้าท่านเจอวิชาเต้นเอ็นวิทของข้าแล้ว เจ้าจะทนดูอยู่ไม่ได้
เฮ้ย ว่ามา
เฮ้ย
โอ้ยว้าวว้าว พอแล้วพอแล้วพอแล้วข้ากลัวแล้วข้ายอม เอาเถอะ
มีใครอีกไหมที่จะมาลองกับข้า
เขาเอง เอวิท
ท่านจะลองกับข้าเหรอ
สู้เขาไอ้แหบไอ้แหบสู้เขา
ไม่มีดีสักอย่างทั้งไอ้อ้วนทั้งไอ้แหบ
นี่มันคนหรือแมงทับ
เฮ้ยเอวิท
เฮ้ย
เอ้มันปรับเปลี่ยนอารมณ์เร็วมาก
ท่านเจอท่าเต้นของเราแล้วท่านจะหนาวอีกนาน
เอวิท
ทำไม
เอวิท
ท่านจะทำอะไรนะ
เราจะเต้นให้ท่านดู แล้วดูแล้วท่านจะทนดูอยู่ไม่ได้
ระวังเท้ามันนะลูก
หยุด
แล้วไอ้นี่ก็ทักทำไมเนี่ยให้เขาลงจังหวะก่อนสิ
เป็นคู่แข่งก็ช่วยอะไรดิ
ไอ้รองเท้าวันนี้ขำนะถ้าถอดออกข้างนึงอ่ะ
จริงเหรอแม่
ถอดออกข้าง
ลองเดิน
ถอดถอดข้างเดียวข้างเดียว
แล้วเดินไปหามัน
เดินไปหามัน
วิชาทั้งนั้น
เอวิทข้าไม่ได้มาประลองกับเจ้าข้าจะมาจีบองค์หญิง
เจ้ามาจีบองค์หญิง
อ่ะ
งั้นข้าขอจีบก่อนก็แล้วกัน
เชิญ
เชิญองค์ลง
องค์หญิง
เชิญองค์หญิง
ไปลูก
ไปสิไปสิ
เดินจะกระดกเพลงวิ่ง
องค์หญิงพระเจ้าค่ะ
ค่ะ
เมื่อเช้าองค์หญิงกินหนอนมากี่ตัว
แปดตัว เราเป็นคนกินอาหาร
เอ้ยล้อเล่น เออหนอนไม้ไผ่กับหนอนชาเขียวอันไหนอร่อยกว่ากัน
หนอนชาเขียว เราไม่คุยกับท่านแล้ว
โอ้โหขี้งอนซะด้วย
มีงองมีงอง
เฮ้ยตกใจเลยวะ
ไม่ชินหน้าองค์หญิง
เออลูกสาวเรา
อันตัวเราไม่ใช่สไปจะได้สดใสซาบซ่า อันตัวเราไม่ใช่เป๊ปซี่จะได้เต็มที่กับชีวิต อันตัวเราไม่ใช่เมอร์รี่คิงจะได้มีทุกสิ่งให้เลือกสรร
ไม่จะเว้ย
ต่อเลยลูก
ฉันเป็นคนชอบเรอเธอรู้ไหม ฉันได้เลอทุกเวลานะยาหยี เธอคงไม่รังเกียจฉันนะคนดี เรออย่างนี้คือเรอทักรักเธอไง
บ้า บ้าที่สุด
หนึ่งใจที่มั่นคง จากหนึ่งคนที่มั่นใจหนึ่งคำที่พูดไปจากหนึ่งใจที่รักเธอ
บ้า
I love you จริงๆไม่กิ้งหรอก I ไม่หลอกให้ you ฝันสลาย I love you จนกว่า I will die ถึง I ตายก็ไม่คลาย I love you
ผู้ชายอะไรก็ไม่รู้ปากหวาน รวบหัวรวบหางเลยแล้วกัน
เฮ้ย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 
เดี๋ยว
ยังไง
นั่งรถไฟจากหาดใหญ่ไปฝั่งโขง นั่งรถยนต์จากหาดใหญ่ไปสงขลา
โอ้ย
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยไม่ให้มันคมๆหน่อยดิ
ไม่เกี่ยวกับเขาเลย
ได้ดูไหมเมื่อกี้
ไม่รู้เห็นยืนพูดตั้งนานก็อยากจะพูดมั่ง
เอาคมๆ
เอาคมๆ
ครับผม
ไม่เจ็บหรอกที่เธอจะมีใคร แต่เจ็บที่ใจฉันมีแต่เธอ เฮ้ยหลบไปเลยนะเด็กจุนี โหนเป็นของฉัน
โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย
ไม่รู้สมั่งไม่รู้สมั่ง
อะไรกันไว้
เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ยอะไร
อะไร
อะไรมามาห่วงอะไรเนี่ย
อะไรอะไรจะอะไร
ไม่ได้นะ
ไม่ได้อะไร
โหนต้องเป็นของฉันคนเดียวอะ
ไม่ได้
อะไร
ของก็ช่องหกเหมือนกัน
เอลวิสอะไรเอลวิสเนี่ย เฮ้ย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 นี่พี่ไม่ตลกด้วยนะอะไรฮะหลงหลงลืมลืมจำกันไม่ได้แล้วเล่นอะไรกันฮะฮะบัดซบ
โอ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรฮะบัดซบเร็วอะไร ไปจะข้าหัวกันอ้าว
เฮ้ย
อ้าวมันอะไรอ่ะ
เกิดอะไรกันขึ้นวะเนี่ยอะไรกันผู้ชายสมัยนี้ทำไมมันไว้ใจยากอย่างนี้
เอาแล้วอย่างนี้ลูกเราจะมีผัวได้ยังไงอ่ะ
เป็นเก้งเป็นกวางกันไปหมดแล้วแล้วลูกสาวเราล่ะ
แล้วแกเป็นปะเนี่ย แกเป็นด้วยปะเนี่ย
แต่ก่อนเป็นลูกจับได้เลยเลิก
ไอ้ เนี่ยถ้าลูกเราไม่มีคู่ครองนะบ้านเมืองเราจะเกิดอาเพศนะจะบอกให้
ใช่ แปะ แปะเป็นคนทำนายทายทักเองไม่ใช่เหรอว่าลูกสาวเราต้องมีคู่
ตรวจสอบ
เราก็เลยจัดพิธีเลือกคู่ให้แต่ตอนนี้คู่ของลูกเราหนีไปหมดแล้ว
ทำไงอ่ะไม่ไล่นะต้องมีคู่นะไม่งั้นจะเกิดอาเพศในบ้านเมือง
แต่อายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
ปีนี้เป็นจะเพศ
ไม่น่าเชื่อดูจากหน้าไม่น่าถึงนะเป็นเจเพศนี่ยี่สิบห้าเหรอ
ห้าสิบห้า
โอ้เขานับที่ห้าห้าเลขห้าไง
อ๋อห้าสิบห้า
ง่า
จะรังเกียจไหมถ้าเราจะยกลูกสาวเราให้กับแปะ
ไม่ไม่นะไม่นะ ไม่ไม่ไม่อย่าทำอย่างนะ
ทำไมอ่ะ
หัวว่าเป็นคนขี้หึงด้วย ผมก็จะไปเหมือนกัน
โอ้
แปะยังเป็นเลยอ่ะ
ผู้ชายคนนึงไปสมัครงานกรอกไปสมัครแบบมั่วมากเจ้าหน้าที่เขาออกมาอ่านมาดูแล้วก็ โอ้โห ถ้าคุณกรอกใบสมัครแบบนี้นะ เอางี้เอาไว้มาสอบสัมภาษณ์ชาติหน้ากันแล้วกันสอบสัมภาษณ์ชาติหน้าถ้าเป็นชาติหน้าเนี่ยขอเป็นช่วงเช้านะครับเพราะว่าแฟนผมเขานัดว่าจะแต่งงานกับผมชาติหน้าตอนบ่ายๆ
แล้วก็นี่นายสถานีเขาก็ทดลองชาวเขาบอกว่าถ้าคุณได้มาโบกธงอ่ะคุณสามารถแก้สถานการณ์แบบเหตุการณ์เฉพาะหน้าได้ไหมครับรถไฟจะชนกันคุณจะแก้สถานการณ์นั้นได้ยังไงเพราะไม่ยากนี่ครับเราก็เอาธงแดงไปยืนโบกให้เขารถไฟเห็นคงขับมาเห็นมันก็บีบรถไฟมันก็ไม่ชนกลาง
เออ
ถ้าเป็นกลางคืนอ่ะ
เออ
กลางคืนเราก็ใช้ไฟฉาย ไฟฉายส่องดังนี้ที่ส่องดังที่นี่
ใช่ รถไฟเห็น
รถไฟเห็นรถไฟมันก็จอดมันก็ไม่ชนกลาง
โอ้
ถ้าเกิด ไม่มีไฟฉายอ่ะรีบเข้าไปในบ้านไปปลุกลูกปลุกเมียมาเลย
อ้าวแล้วจะปลุกลูกปลุกเมียมาทำไม
มาดูรถไฟชนกลาง